การใช้งาน DOM หรือว่า document dot query selector ในการไปนำค่าต่างๆ ค่า input ต่างๆ ที่อยู่ในไฟล์ index นะครับ ที่มันเป็น tag ไม่ว่าจะเป็น form เป็น select เป็น input นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว anchor ต่างๆ ที่มันเป็น text เนี่ย เราสามารถนำมาใช้กับ JavaScript หรือว่า Typescript ใน Typescript นั้นสมมติว่าผมกำหนดตัวแปรนะครับ ชื่อว่า anchor ตัวนี้เราจะใช้ตัว document dot query selector ภายในวงเล็บนี้นะครับ เราก็จะใส่ตัว text ก็คือตัว a ที่เราต้องการ จากนั้นนะครับสมมติว่าให้มันแสดงออกมาทางคอนโซลผมก็จะให้เป็น console dot log แล้วเราก็จะใช้ตัวแปร anchor ผมกด save นะครับ เรามาดูที่ console ตัว console เนี่ยมันก็จะเป็นตัว a แล้วก็ property ต่างๆของตัว a ทีนี้เราก็จะใช้งาน property ของมัน ผมบอกว่าจะให้เอา anchor แล้วก็ตัว href หรือว่าตัว link นี้นะครับให้มันแสดงออกมา เราก็จะได้ว่า anchor dot href แบบนี้ ทีนี้นะครับพอกดมาดูเนี่ยมันจะขึ้น error ขึ้นมาแบบนี้บอกว่า no วิธีการแก้ไขนะครับก็คือมี สอง อย่าง อันอย่างแรกก็คือเราจะใช้ if นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวแปร anchor ถ้าเกิดว่า anchor มันเป็นจริงหรือว่ามันมีค่าอยู่ เราก็จะให้มันแสดงออกมาทางคอนโซลนะครับ ก็คือแสดงตัว property ตัว anchor dot href หรือว่าตัว link เนี่ยออกมานะครับ ถ้าทำแบบนี้มันก็จะไม่ขึ้น error เรามาดูที่คอนโซล มันก็จะแสดงลิงก์ Google ออกมา อีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราสามารถทำได้ก็คือ เราจะใช้ตัวเครื่องหมายตกใจด้านหลังนะครับ ด้านหลัง query selector วงเล็บ tag a ตัวนี้ นั่นหมายความว่านะครับเรารู้ว่าตัว anchor ตัว a tag a เนี่ยมันมีค่าอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะไปบอกตัว Typescript นะครับให้ไปหาค่าตัวนั้นให้เจอ แล้วเราก็จะสามารถนะครับใช้ console dot log anchor dot href property ของมันได้ ลองกด save ดูนะครับ มาดูอีกครั้งหนึ่งมันก็จะได้แบบนี้นะครับ แสดงออกมา สอง ตัว ถัดมานะครับ ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้งานตัว text form นะครับ ตัว class new item form ดูบ้าง ผมก็จะกำหนดตัวแปรนะครับเป็น constant ชื่อว่า form ตัวนี้เราจะให้มันมีค่าเท่ากับ document นะครับ query selector ภายในวงเล็บนี้นะครับ ทีนี้เราจะเฉพาะเจาะจงไปเลยว่านะครับ ตัว text form นี้เราต้องการใช้ class new item form เพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะใช้นะครับชื่อ class new item form ทีนี้การนะครับกำหนดชื่อ class แบบนี้มันจะแตกต่างกับการที่เราใส่ชื่อ text เข้าไปโดยตรง โดยการใส่ชื่อ class หรือว่า id นะครับในวงเล็บเนี่ยเราจะตามด้วยคำว่า at นะครับ html แล้วก็ถ้าคลาสนี้นะครับมันเป็น form เป็น text form เราก็จะใช้ html form element แบบนี้ หมายความว่าเราจะไปนำเอาตัว class new item form จาก text text form ด้านหน้าก็คือ form ตรงนี้นะครับด้านหน้าของ html element เนี่ยเข้ามา จากนั้นผมจะให้แสดงออกทางคอนโซลนะครับ เป็น console dot log เราก็จะบอกว่า form dot children นะครับ form dot children นะฮะก็เป็นตัว property ต่างๆของ form นั่นเองนะ property ที่อยู่ใน form มันก็จะมี depth fill ต่างๆนะครับ มี bottom ถัดมานะครับเราก็จะมาดูในคลาสต่างๆ ในคลาส field ต่างๆ อย่างแรกนะครับในคลาส field แรกก็จะมีตัว selector นะครับ id type อย่างที่ สอง ก็จะเป็นตัว input นะครับ id to form แล้วก็ input text id detail input นะครับ number id ตัว amount อย่างแรกเราจะมากำหนดตัวแปร ตัวนี้ผมก็จะกำหนดให้ชื่อว่า type มีค่าเท่ากับตัว document ครับ dot query selector ภายในด้านในเราก็จะใส่ตัว id เข้าไป id แรกที่จะใส่นะครับก็คือเป็น type id type ตัวนี้ วิธีการใส่ id เราจะใส่ sharp ลงก่อนแบบนี้ แล้วก็ใส่ชื่อ id ทีนี้เมื่อเราใส่ชื่อ id หรือว่าชื่อ class เข้าไปนะครับ วิธีการใช้งานก็คล้ายกันก็คือ เราจะใส่ at แล้วก็ html ตามด้วย text ตามด้วย tag ของตัว id นั้นๆนะครับ tag ของตัวนี้เราไปดูนิดหนึ่ง tag ของตัวนี้ของ id type นะครับ tag ของมันก็คือ select เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะตามด้วย select นะครับ element นั่นเอง ถัดมาเรามาดู id ถัดไป id ถัดไปก็จะเป็น id to form แล้วก็จะเป็น text input ผมกำหนดนะครับ constant มีชื่อว่า toForm ตัวนี้ให้มีค่าเท่ากับ document นะครับ dot query selector เหมือนเดิม แล้วเราใส่ id เข้าไป id ของมันก็คือ toForm นั่นเอง แล้วก็ตามด้วย add นะครับ html input ของมันนะครับก็คือตัว text ของมันนะครับก็คือ input ตัวนี้เราก็จะใส่ input element ถัดมาอีก สอง ตัวก็จะเป็น id detail และก็ id amount ผมก็จะใส่ทั้ง สอง อันนี้ลงไป ตัวนี้ก็จะเป็น constant นะครับ ชื่อว่า detail id ของมันก็จะเป็น detail ส่วนตัวด้านหลังก็คือ html text ของมันเนี่ย text ของมันเป็น input เหมือนกันนะครับ ทั้งทั้ง detail แล้วก็ตัว amount อันสุดท้ายก็จะเป็น amount นะครับ id amount แล้วก็ add html input element เหมือนเดิม ทีนี้นะครับเราได้มาแล้วอันแรกเนี่ยเป็น selector อันที่ สอง เป็น input อันที่สามนะครับ input อันที่ สี่ ก็ input ทีนี้เมื่อมีการ submit เกิดขึ้น เราก็จะมาใช้ method add event listener นะครับเหมือนกันกับที่เราใช้งานใน JavaScript ผมก็จับนะครับตัว constant form ตัวนี้ ใช้ dot add event listener จากนั้นนะครับด้านในเราก็จะบอกว่า submit จากนั้นนะครับเราก็จะใส่เป็นฟังก์ชัน callback ตัวนี้เราจะกำหนดตัวแปรชื่อว่า e แล้วก็ type นะครับเป็น event หมายความว่าถ้าเกิดมี event เกิดขึ้น เราก็จะให้มันรันฟังก์ชัน ฟังก์ชันที่จะให้รันนะครับก็คือตัว event dot prevent default ตัว prevent default นี้ก็คือการป้องกันการ refresh นะครับ เมื่อมีการ input แล้วก็ submit หรือว่ากดปุ่ม submit เนี่ย event ของมันก็คือนะครับการกดปุ่มแล้วก็มีการ refresh เกิดขึ้นนั่นเอง เราบอกว่าเมื่อมี event เกิดขึ้นเราจะไม่ให้มัน refresh แล้วก็ให้แสดงค่าต่างๆออกมาทางคอนโซล ก็จะเป็น console dot log นะครับ ตัวแรกที่จะให้มันแสดง ผมก็จะบอกว่าตัว constant type ที่เราสร้างขึ้นนะครับ dot value value ก็คือ value ที่เรา input เข้าไปนั่นเอง ตัวที่ สอง ก็จะเป็น to form dot value ตัวที่ สาม ก็จะเป็น detail นะครับ dot value เหมือนกัน ตัวสุดท้ายก็จะเป็น amount dot value ทีนี้นะครับผมก็จะมา input ค่าต่างๆ ลงในฟอร์ม ตัวแรกก็เป็น selector อันที่สองนะครับ input to form อันที่สาม detail อันที่สี่ amount สมมติว่าเป็น สองร้อย ผมกด add เมื่อกด add เนี่ยมันก็จะมี event การ refresh เกิดขึ้น แต่ว่าในตัวนี้นะครับเราบอกว่าเมื่อมี event เนี่ยเราจะป้องกันการ refresh แล้วก็ให้มันแสดงค่าต่างๆใน console ซึ่งมันก็จะแสดงค่าที่เรา input ไปนะครับ ตัวแรกเป็น payment to form เป็น Adam แล้วก็ detail เป็น work แล้วก็ amount เนี่ยเป็น สองร้อย ซึ่ง amount เนี่ยที่เป็น สองร้อยนี่นะครับ มันจะ return ออกมาเป็น string แต่ว่าเราต้องการให้มันเป็นตัวเลขนะครับ เราก็จะเพิ่มนะครับในตัว dot value เนี่ยเราก็จะเพิ่มบอกว่า value as number นะครับแบบนี้ เราลองไปทำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใส่ amount ไป สองร้อย กด add ตัวนี้นะครับมันจะแสดงออกมาเป็นตัวเลข สังเกตว่ามันจะเป็นเลขสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ก็แสดงว่าเป็น type number